ดูดปะล่ะ ไปฮะ ดากอนบิคัมมีป่ะ เราสับไปแล้วให้ต่อสวยมากฮะเพราะเมื่อกี้เขาอยู่ข้างบนกันหมดฮะ ขอให้ตายครับสวยครับเรียบร้อยเป็นมาตามคาดครับ สวัสดีครับชาวเดอะสิงห์ท่านนี่ผม gongza ครับวันนี้ในเกม Overwatch 2กันอีกแล้วนะครับวันนี้จะพูดถึงแท้งตัวหนึ่งใน patch ล่าสุดที่เก่งมากๆเรียกได้ว่าเป็น main ของผมด้วยเลยนะสำหรับซาเรียใน patch นี้เขาบอกว่าเก่งมากๆเลยเรียกว่า buff พอสมควรเลยนะครับโอเคก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับดูว่าจะเก่งขนาดไหนครับผมและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ1คือ ID และ Password และแบบที่2แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและในช่วงนี้นะครับ Overwatch 2 Season 6 Invision เข้ามานะครับทาง Termcodegame ก็มีขายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Invision Bundle Ultimate Bundle Complete Hero Collection และ Hero Collection นะครับหากสนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับกับซาเรียนะครับใน patch นี้นะครับทางผู้พัฒนาเขาได้บอกว่าปกติซาเรียจะใช้ barrier ให้ตัวเอง2อันใช่ไหมแต่ว่าใน patch นี้เขาปรับมานะครับถ้าเกิดให้ barrier เพื่อนเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมาก็คือได้ energy เยอะขึ้น cooldown ลดลงจาก10เป็น8วิแล้วก็ขนาดเพิ่มขึ้นนะ ก็เรียกได้ว่า ปรับมาเพื่อให้ใช้กับเพื่อนเพื่อได้ประสิทธิภาพสูงสุดของ Energy ซาเรียนั่นเองครับ แต่ผมก็เข้าใจนะสำหรับ main ซาเรียว่าทำไมถึงชอบให้ตัวเองกันเพราะว่าเรารู้ไงว่าเราจะใช้แล้วก็จะโดดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วโซเจอร์เราปักเลยเหรอ มันต้องแบบนี้ไง เราหันหลังให้ด้วยมาเดหันหลัง <laughs> โอ้แรงด้วยดิ แรงด้วยดิ โอ้กับตายน่ะ ตายดิเพื่อน อ้าวแล้วนี่อะไรนี่ เอาอะไรวะเอาได้เฉย ได้ให้เพื่อนน่าจะเท่าไหร่45ป่ะ แต่ถ้าให้เพื่อนแต่ให้ตัวเองก็ชัดเจนนะมัน control ง่ายนะ แต่ก็ดีครับ ให้เพื่อนก็มีประโยชน์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วโซเจอร์เขาเดินเล่นเป็น sniper เลย ไม่เอาดิเพื่อนแล้วร้อยแล้วมาแล้วดิมาร้อยแล้วดิครับผม โอ้ยแล้วผมตก ผมตกแล้วผมชอบเลยอย่างนี้ หาเพื่อนเปล่านั่นแหละ เมดเรามาแล้ว ดูดมาเลย3ตัวสวยๆ นั่นแหละฮะ น่าจะได้อยู่ ตายครับ แล้วเราหิวปะเราหิวปะดูคนหิวอะ โอ้หน้าบ้านหน้าช่องไปเลยฮะโอเค ยิงมาหน่อยเร็ว สรุปบัฟมาไม่ได้ยิงฮะบัฟมาไม่ได้เพื่อนนะ ยูจินปะถ้ายูจินต้องให้เพื่อนนะน่าจะดีอยู่ เราก็รับไว้แล้วมาแล้วมังกร มา ไลฟ์โปรเด็กไลฟ์ไป เอาหรือผมก็ให้ตัวเองหมดเด้อ <laughs> เอาแล้วเอาโดนดูดให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนก่อนนั่นแหละ save เพื่อนก่อน ยูจินแล้วเราน่าจะไม่รอดหรือเปล่าไม่รอดจริงฮะเพราะยูจินใส่ผมฮะ โอ้ฮันโซน่าจะทีมคิว เรียบร้อยโอ้เมื่อกี้เราปล่อย ultimate ด้วยนะ
Where are my teammates?
ว้าว ไม่เป็นไร รอบหน้าเรามีครับ น่าจะโมเทนคอกับ โมเทนคอ โอ้ยิงดีซะด้วยเพื่อนนั่นแหละ ยิงมาเพื่อนยังมา ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน แล้วเหมยเราเอา เหมยเปิดหน่อยเหมยต้องเปิด ถอยก่อนถอยก่อน
My ultimate
โอ้ ยิงไปเอาจะยิงไปไกลให้หน่อย โอ้โหแล้วโดนดูดทำอะไรไม่ได้ฮะแล้วยิงติดอย่างนี้แล้วเพื่อน reflect โดนปัด reflect เราเรียบร้อยเลย อยากจะดูไกลๆฮะติดฮะติดซาเลียฮะโอ้โหไม่น่ารอดหรือเปล่า
Let's shove it in their faces.
รอดปะ แล้วเพื่อนเราเอ้า สวยฮะรอบนี้เราเอาเพื่อนเราเอาสุดอยู่ รับก่อน แล้วเมดเลยว่ะ น่าจะบึ้มบึ้มกันหมดบึ้มกันหมดแล้วเพื่อนดึงกลับมา เอาแล้วเหมือนอยู่คนเดียว โอเครับ damage มาก่อน อันนี้ตายแน่นอน แล้วเมอร์ซี่เอาเมอร์ซี่เราไปไหนเมอร์ซี่มาชุบเหรอ ยิงมาเพื่อนนั่นแหละฟรีดอนมูฟไปแล้วฮะ ให้เพื่อนไม่ได้เอาแล้วเพื่อนเราเอาหน่อย โอเคได้อยู่ ยืนคืนจนได้โอ้โหนี่มันเดือดจังวะ นี่เล่นแรงป่ะฮะ <laughs> นี่เล่นแรงป่ะฮะโอเคยึดคืนได้ ขอดูไม่น่าเข้ามาละ เอาให้ตายสวยดีว่ามา ดีว่ามาเอาดีครับ เรียบร้อยครับสวยมากครับผม โอ้โหนี่ก็เล่นแรงฮะ damage 6,000 กว่าโอ้โหก็เดือด Let's go ลุยกันต่อครับผม
My ultimate is charging.
โอเค โห damage อยู่ที่เราเยอะสุดเลย นี่ถ้าเรียกมันไปเหมือนแทงนี่เป็น damage นะมันไม่เหมือน tank damage เลยจริง ซาเรียกันอีกแล้วมาวัดซาเรียกันเลยแล้วกันครับ ยิงมาเพื่อนยิงมันนั่นแหละ โอ้ เข้ามาเข้ามาเราก็เอาก่อนนะฮะ โซเจอร์ อ้าวตายไปหนึ่งอ้าวแล้วโซเจอร์อ้าว แล้วโซเจอร์วิ่งอ้อมทำไม โอเค เมื่อกี้โซเจอร์เขาวิ่งอ้อมมาเลยเมื่อกี้โอเคมา ก็ให้เพื่อนได้ก็ให้อะแต่ก็ยังต้องให้ตัวเองเป็นหลักแหละถ้าเราไม่เล่นกับทีมจริงๆอะเนาะ เนี่ยยังไงก็ต้องให้ตัวเองก่อนนะ เพราะเรารู้ไงว่า เราโดน damage ตอนไหน ไม่ผมจะถีบเพื่อนคุณ เคนจิเรามา โอเค นี่โอ้ยร้อยเพื่อนเต็มร้อยเลยบอกโคตรไว จะเอาเกนจิดิไม่ได้อีกแล้ว มันเซิร์ฟไปแล้วอ่ะ ดูใครได้บ้างแล้วจะเอาเพื่อนมันจะเอาเพื่อนมาแล้วมันดูดมา ยิงวัดกันเนี่ยแหละฮะมามันมีไอ้นี่ดิ โอเค มาแล้วผมฮิวแรงกว่า <laughs> แล้วเราฮิวแรงกว่าไง เกือบตายน่ะ ยิงมาเพื่อนยิงมาอะไรยิงมาก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนเราสวยอยู่เพื่อนสวยอยู่แล้วยิงคืนไปสองที ยิงกันไปนั่นแหละ <laughs> น่าจะมีเซิร์ฟแล้วฝั่งนู้นนะ แล้วโดนไหม เคนจิโดนนะเมื่อกี้เห็นโดนมา แต่ผมก็พยายามจะกันนะฮะ ให้โดนแต่เราคนเดียวพอ เมดเลยเหรอ เอาคนอยู่มาซ้ายแล้วดึงให้เพื่อนก่อน เซิร์กแน่ เซิร์กอีกรอบเพื่อน ยูจินไปแล้วต้นเซิร์ก ให้ตายก่อนโอเคสวย โอ้โหแล้วโคตรเดือดนะ10,000กว่า damage ใช้ได้ฮะเมื่อกี้เซิร์กไปทีเดียว2รอบเลยฮะ damage เดือดจัดครับ ก็โอเคนะให้เพื่อนแล้วรู้สึกว่า ดีขึ้นนะครับ เอจีเก็บไวมาก play เกมครับช็อตไหน ฮะเดี๋ยวดูหน่อยฮะโอ้โหแล้วช็อตยัง หาย <laughs> แล้วอย่างสวยแล้วยิงมา หมูสะบัดเข้าหัวสวยมาก โป๊เข้าไปหนึ่งที โป๊เข้าไปหนึ่งทีแล้วโชว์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 อ๋อโดนโซเจอร์โอเค มาครับผมลุยกันต่อกับซาเรีย ก็ เล่นไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่แค่ให้เพื่อนเพิ่มแล้วบวกโบนัสเรียกกันแล้วกัน จะรู้สึกว่าโอเคมันต้อง มีโบนัสเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็นไงแล้วแล้วผมมาดัน ได้เพื่อน ได้เลย ขอคมๆ เนี่ยแต่สาเหตุทำไมเราให้ตัวเองอ่ะก็เนี่ยเราก็ต้องยืนรับไง ยืนรับไป ยืนรับไปครับยืนรับไป แต่เกนจิไปแล้วไม่มี ว่าแล้วฮะไม่มี แล้วผม ก็คือดันมาอย่างนี้เหรอ เนี่ยรับได้เลยฮะ แล้วตายเลยครับผมแล้วสวยอยู่ จะตายแล้วน่ะ เอามันก่อนนั่นแหละแล้วเราหิวเพิ่มมารัวๆตายไหม แล้วเราได้อยู่โหอะไรวะเนี่ยวุ่นวายจัง <laughs> วุ่นวายไปหมดนะแต่ว่าอะไรครับได้อยู่ ก็ถือว่าดูเดือดอยู่นะ มีโบนัสเพิ่มนะให้เพื่อนเท่ากับ energy เพิ่มนะ ผมว่าจริงๆตอนนี้ใครเล่นซาเรียต้องพยายามโฟกัส save ชีวิตเพื่อน หรือแบบเพื่อนจะโดน damage เงี้ยให้เพื่อนก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นผลดีกับเรา จริง ปกติเราก็จะแบบ ไม่ค่อยให้อ่ะ <laughs> มีใครเล่นซาเรียแล้วแบบไม่ค่อยให้เพื่อนบ้างฮะยกมือบอกหน่อยฮะ เองครับ เอาแล้วเพื่อนเราโดน โอ้เกนจิไม่น่ารอดหรือเปล่าโอ้โหเกนจิเลือด โอ้ โอ้จะคือจะให้เมื่อกี้ให้เกนจิแล้วแต่แบบโดนขวายิง ถือใจผมเมื่อกี้ผมโฟกัสเกนจิครับแบบจะให้เพื่อจะให้แล้วนี่มันยังไม่ได้ดันเลยโอ้โหเราโดนปลาไป เศร้าเลย
My ultimate is almost ready.
เมดมาแล้วน่าจะได้อะไฟต่อไปน่าจะได้เลย แค่ว่าจะดันกันลำบากนิดหน่อยอะ
Barrier in place.
รับไป รับไป
My ultimate is almost ready.
ดูดไปครับ ได้อยู่ แล้วบ๊อบมาเลยฮะอย่างนี้ก็ดีดีครับโอเค EMP เลยเหรอโอ้โหสุดยอดกลัวไม่ตายฮะ อุ้ย เหลือ22โอเคทีมคิวปะไม่คิวฮะเพราะว่าตายช้าไปหน่อย โอ้ EMP เลยนะกลัวบ๊อบกลัวบ๊อบไม่ตายฮะเมื่อกี้นั่นแหละ3 เมตรถ้า3 เมตรจะชนะไฟถือว่าโอเคครับ
Pain is inevitable.
ยิงกับเพื่อนนั่นแหละยิงมา ยิงไป โอ้แล้วชอบแล้วขี่แรงๆอย่างนี้ ปลาไหลมอเลเปล่า แล้วผมโดดมาเดินมาหามาทำไมเนี่ยเอ้าแล้ว <laughs> ผมเดินเข้าวงเฉยเลย หลับแป๊บสวยฮะ รอบต่อไปน่าจะเป็น Nano Blade ครับ next fight next fight ฮะ
They could keep me down.
ไฟนี้กลับมาก่อนครับ แล้วมา Nano Blade แล้วก็ให้ไอ้นี่เพื่อนนะแล้วผมจะให้นี่ยังไงเนี่ย ยิงไปฮะยิงไปครับ โว้ บาไหลบอลเลไปแล้ว โว้โว้ ไปครับแล้วเพื่อนเราเอา ได้อยู่ รู้เปล่า ไปครับแอช น่าจะตายสวยมากฮะ เมื่อกี้ให้ bubble เกนจิคือเกนจิไม่โดนอะไรเลยนะ เอาไปเพื่อนสู้กับมันนะเอาอะไรวะนะ ไปไหนอะ เอา โอเค โหแล้วแรมว่ะ แรมก็โอเคอยู่นะ ให้ก่อนให้ก่อนนี่มีไป โอเค อยากจะเมด แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์ตรงนี้โอ้แล้วโดน เขาต่อยผมเหรอ ดูเลยปะล่ะ โอ้หนีไปแล้ว ฝั่งนู้น ultimate กันบอกโอ้แล้วเพื่อนเราเอาเลยเหรอ เพื่อน ultimate อยู่ใช่ไหมล่ะซาเรีย ultimate เอ้ยอันนี้ ultimate ใช่ไหม โอ้ยไม่ทันเพื่อนบอกฮิวกันไม่ทันนะเมื่อกี้ ชีวิตป้องชีวิตแล้วก็โอ้โห EMP activated ไปแล้วบ๊อบดู something มาโหบ๊อบน่าจะยิงฟรีอยู่ครับ นั่นแหละฮะ <laughs> บ๊อบน่ายิงฟรีอยู่นี่ไม่ต้องคิดเยอะ ถอยกลับมาก่อนฮะ เพลงมาตื่นเต้นอะไรตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเลย เพลงเขาตื่นเต้นจัดมาละ ดีเพื่อนมา รอก่อนรอก่อน ว่าเราข้างบนแล้วเพื่อนข้างบนเลยงั้นเลยเหรอแล้วเราได้เฉย โอ้ Annihilation ว่ะ ถอยก่อนอีกครับ หมดปะ หมดละ รอก่อนถอยมาก่อน น่าจะยังเข้าลำบากอยู่ตอนนี้ โอ้มาต่อยเพื่อนเราดิครับ มีเมดละ ดากอนเบดได้น่ะ ก็ยูมาโอ้โหแล้วก็ยูมาสายใส่อย่างนี้ ไม่รอดสิครับ ดูก็ยูมาไซเลยฮะ ยืนยิงชิวๆเลยทานเซนเดนมา รอต่อไปได้ใช้แน่นอนครับนาโนเบลดถ้าเกิดผมเซิร์ฟสวยๆน่าจะจบ fight และจบเกมเลยนะ โอเค มา ขอสวยๆ ดูดปะล่ะ ไปฮะดากอนบิคัมมีป่ะ แล้วสับไปแล้วให้ต่อสวยมากฮะเพราะเมื่อกี้เขาอยู่ข้างบนกันหมดฮะ ขอให้ตายครับสวยครับเรียบร้อยเป็นมาตามคาดครับ เมื่อกี้ผมเซิร์ฟแล้วไว้ข้างบนหมดฮะก็เลยสบายฮะทีเดียวจบน่าจะจบแล้วล่ะน่าจะเกิดไม่ทันครับ เรียบร้อยครับสุดยอด ไง เขาเรียกว่าเซิร์ฟไปให้เกนจิจัดการมันก็เป็นตัวที่เก่งอยู่แหละแค่ว่า buff ให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมครับสำหรับซาเรียแล้วก็ให้ในส่วนของ barrier ให้เพื่อนเยอะขึ้นนั่นเอง แล้วเกนจิเราสุดอยู่ เล่นดีเล่นดีครับ เนี่ยช็อตนี้เลยไหมนี่ช็อตนี้เลยฮะ เนี่ยมันได้อยู่แล้วอ่ะคือผมรวบไว้ที่เดียวกันหมดแล้วครับ ไม่ได้สิแปลกครับผมรวบไว้หมดแล้วฮะ สวยครับผม โอเคผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งตัวที่เก่งขึ้นในระดับหนึ่งเลยสำหรับซาเรียนะ ก็โดยส่วนตัวคิดว่าชอบนะ ชอบ เล่นมันมากนะครับ ก็ใครที่เป็น main ซาเรียผมว่าตอนนี้ก็น่าจะเล่นได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่ามัน buff ขึ้นมาเพราะปกติซาเรียก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้ buff อะไรเท่าไหร่นะครับใน patch นี้ถือว่าเก่งขึ้นพอสมควรนะครับเน้นให้เพื่อนนะคุยกับเพื่อนดีๆถ้าคุณไปเป็นทีมผมว่าซาเรียตอนนี้เก่งขึ้นมากแน่นอนโอเควันนี้มานี้กันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ